สวัสดีครับ คลิปนี้มาทดสอบงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริดยี่ห้อ Powmr เป็นรุ่น POW-HVM 6.2M 48V N มาด้วยอาการ Error 52 นะครับของคุณบิ๊ก ปราจีนบุรี เครื่องนี้นะครับดูแล้วแรงดันด้าน AC output ครับออกไม่เต็มครับทั้งที่เราตั้งไว้ที่ 230 โวลต์ ที่หน้าจอจะแสดงอยู่ที่ 215 โวลต์นะครับ แล้วก็เอามิเตอร์ ดิจิตอลวัดดูนะครับ วัดได้อยู่ที่ 190 โวลต์ครับ แล้วก็มีภาค DC to DC DC to AC เสียนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าแรงดันขาออกครับมันน้อยนะครับ มันก็ต้องใช้กระแสเยอะกว่าเดิมนะครับ ก็ทำให้เครื่องพังไปด้วยครับ ขึ้นโค้ด 52 แล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ มี หม้อแปลงนะครับหม้อแปลงที่ใช้ในด้านขาเกตนะครับ หม้อแปลง IGBT เปลี่ยนไปด้วยครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบพร้อมๆกันนะครับลำดับขั้นตอน การเปิดใช้งานอินเวอร์เตอร์ไฮบริดตระกูลนี้ครับตระกูลฟ้าขาวนะราคาประมาณต้นๆนะครับ ก็ ต้องจ่ายไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องก่อนเลยนะครับ เป็นอันดับแรกครับ จ่ายไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องแล้วนะครับ ดูว่า BMS ตัดไหมนะครับ สมมติว่า BMS ตัดนะครับ แรงดันที่มิเตอร์นะครับ ที่วัดด้านขาออกของแบตเตอรี่ มันจะลดลงนะครับ ถ้ามันลดลงก็ให้ทำการปิดเบรกเกอร์แบตเตอรี่ก่อนนะครับ แล้วรอ BMS restart กลับมานะครับ มันจะจ่ายไฟแบตออกมาอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะจ่ายไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องเป็นรอบที่ 2 รอบที่ 3 จนกว่ามันจะเข้าได้ จนกว่า BMS จะไม่ตัดนะครับ หลังจากนั้นก็เปิดสวิตช์ power ได้เลย ถ้าเครื่องปกติครับต้องมีไฟจ่ายออกครับ ที่ 230 โวลต์ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองทดสอบโหลดสักนิดหน่อยละกันนะครับ โหลดที่ 930 เห็นว่าแรงดันนิ่งเลยครับ แรงดันด้าน AC output แบตเตอรี่ลดลงเหลือ 53.2 ครับ พอผมปิดโหลด แรงดันแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 53.6 นะถ้าเราเปิดโหลดแล้ว แรงดันมันลดลงไปมากนะครับ ต้องดูว่าสายแบตเตอรี่ของเรานะครับ เส้นใหญ่ดีไหมไฟผ่านได้ดีไหมนะครับ บางคนเปิดโหลดแล้วแรงดันแบตเตอรี่ลงหวบเลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าสายแบตใช้ไม่ได้นะครับ สายแบตนะครับผมไม่แนะนำเลยนะครับ ใครที่เอาสายเชื่อมมาใช้นะครับ ไม่แนะนำครับ เพราะว่าถ้าเจอสายที่เป็นอลูมิเนียมเคลือบด้วยทองแดงแบบนี้ มันใช้ไม่ได้นะครับ สายเชื่อมที่เป็นทองแดงแท้ๆก็มีนะครับ เส้นใหญ่จริงครับ แต่ข้างในก็ยังเล็กอยู่นะครับ นี่เทียบเท่ากับเบอร์ 16 เลยครับ ถ้าสายแบตแท้ๆนะครับ เส้นในมันจะเต็มเลยครับ ทองแดงแท้ครับ ไฟจะผ่านได้ดีครับ ก็หามาใช้ครับ สายแบตเตอรี่เมตรหนึ่งก็100-200 บาทครับ อินเวอร์เตอร์ตัวเป็นหมื่นยังซื้อได้เลยครับ ใช้สายแบตเตอรี่เส้นเล็กครับทำให้อินเวอร์เตอร์พังได้ครับ ดูนะครับ ขนาดสายกับลวดทองแดงที่อยู่ด้านในครับ ไม่ match กันเลยครับ อันนี้สายเชื่อมแท้นะครับ ใช้งานเชื่อมได้ แต่เอามาใช้กับอินเวอร์เตอร์ไฮบริดไม่ได้นะครับ ผมไม่แนะนำครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็มีไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องนะครับ มีแรงดันอยู่ที่ 53.8 เข้าเครื่องแปลงออกมาเป็น 230 โวลต์ ไปดูการตั้งค่ากันก่อนครับ ตั้งเป็น SBU ครับ แบตเตอรี่ผม 250 แอมป์นะครับ ผมจะตั้งไว้ที่ 40 แอมป์สำหรับใครใช้แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต 16 เซลล์นะครับ ตั้งเท่าผมได้เลยนะครับ เมนู 12 ตั้งไว้ที่ 48 เมนู 13 ตั้งไว้ 54 ครับ เมนู 16 เป็น OSO เมนูที่ 26 ครับ เป็นแรงดันชาร์จนะครับ ถ้าใช้แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต 16 เซลล์ให้ตั้งไว้ที่ 56.5 พอนะครับ แล้วก็เมนู 27 ครับ เป็นโวลต์ลอยครับลิเธียมฟอสเฟต 16 เซลล์ตั้ง 55.5 ก็พอนะครับ ยังไงก็เต็มครับ เมนู 29 นะครับ แนะนำให้ตั้ง 46-47 โวลต์นะครับ ถ้ามีไฟ AC in เข้าร่วม ถ้าไม่มีไฟ AC in เข้าร่วมก็ตั้งไว้ที่ 48 โวลต์เลยนะครับ ก็คือต่ำตัด shutdown เวลาใช้แบตเตอรี่ต่ำจนถึง 48 โวลต์ ก็ให้เครื่องมันปิดให้เลยนะครับ โดยไม่ดึงไฟจากแบตเตอรี่ไปต่อนะครับ เดี๋ยว BMS จะตัด แล้วก็เมนูที่ 31 นะครับ ให้ตั้งเป็น off ครับ นี่ตั้งค่าถูกต้องแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูการชาร์จกันนะครับ ผมจะจ่ายไฟเข้าด้านแผงครับ ตั้งชาร์จไว้ที่ 40 มันก็ต้องชาร์จที่ 40 ครับ พูดขึ้นมาแล้ว อันนี้ผมใช้บูท MPPT ครับ ไฟจะมาสูงหน่อยครับ 450 โวลต์เลย เมื่อมีโหลดแรงดันก็ตกครับ กระแสมาที่ 5.7 แอมป์ครับ ชาร์จที่ 40 แอมป์นิ่งๆ ถ้าเราตั้งกระแสชาร์จไว้ที่ 30 ครับ เครื่องมันก็ต้องชาร์จที่ 30 นะครับ ลดลงไปแล้วครับ บวกลบที่ 30 อยู่ที่ 29 ครับ ผมจ่ายไฟ AC in เข้าร่วมครับ ผมทดสอบโหลดครับ ไฟแผงมาที่ 2,200 ครับ จ่ายให้โหลดที่ 900 ตั้งชาร์จไว้ที่ 30 ถ้าไฟแผงมีพอก็ต้องชาร์จที่ 30 ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่แรงดันแบตเตอรี่ด้วยนะครับ เราตั้งเต็มไว้ที่ 55.5 เอาละครับ ตอนนี้ไฟแผงมาที่ 2,900 ครับ จ่ายให้โหลด 900 ครับ อีก 2,000 ชาร์จลงแบตเตอรี่ครับ ถ้าผมปิดโหลดก็จะชาร์จที่ประมาณ 2,000 วัตต์ครับ อยู่ที่ 1,900 นะครับ เปิดโหลดครับ เพิ่มโหลดเข้าไปครับ เป็น 2,900 ครับ ไฟแผงมาได้ที่ 2,800 2,900 ครับ ไม่พอครับ ดึงไฟจากแบตเตอรี่ไปใช้อีก 2 แอมป์ 5 แอมป์ครับ ถ้าไฟแผงไม่เยอะใจให้โหลดพอครับ มันจะไม่มีการใช้แบตเลยครับ ลักษณะแบบนี้ครับ แปลว่าไฟจากแผงไม่พอครับ แดดอาจจะต่ำ แดดอาจจะหุบครับ โหลดที่ 2,900 ครับ ไม่พอนะครับ มีกระแสแบตเตอรี่อีก 5 แอมป์ ดึงไฟไปที่ 5 แอมป์กับโหลด 47% ครับ เพิ่มโหลดเข้าไปครับ เป็น 3,900 พัดลมเร่งแล้วครับ ไฟแผงมาได้ที่ 3,000 ครับ อีก 800-900 ดึงไฟจากแบตเตอรี่ไปใช้ครับ ถ้าไม่มีไฟจากแผงครับ ก็จะกินไฟจากแบตเตอรี่เต็มๆเลยนะครับ ดูครับ 81 82 แอมป์ ไฟจากแผงเข้ามาใหม่ครับ แผงทำงานการกินกระแสก็ลดลงครับ ดูลูกศรได้ครับ ถ้าชี้ขึ้นไปว่าใช้แบตครับ ถ้าชี้ลงไปว่าชาร์จแบต ตอนนี้มันชี้ขึ้นครับ ไปว่าไฟแผงไม่พอ เราใช้โหลด 3,800 ครับ ไฟแผงมาได้ 3,100 ไม่พอครับ เป็นไฟจากแบตเตอรี่ไปใช้อีก 18 แอมป์ ถ้าผมลดโหลดเหลือ 1,900 ครับ ตอนนี้ไฟแผงเหลือครับ ก็จะเหลือชาร์จลงแบตเตอรี่ด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ แรงดันของแบตเตอรี่นะครับ ว่าใกล้เต็มหรือยังนะครับ ถ้าใกล้เต็มมันก็จะลดกระแสชาร์จไปครับ แอบถูกไปด้วยนะครับ ไฟจากแผงนะครับ มันต้องจ่ายไฟเลี้ยงภายในเครื่องด้วย เห็นว่าไฟแผงมาที่ 2,400 จ่ายให้โหลด 1,900 มันหายไปไหน 200 ครับ มันจ่ายให้อุปกรณ์ต่างๆภายในเครื่องด้วยครับ ปิดโหลดครับ อยู่ที่แผงด้วยนะครับ อยู่ที่ความเข้มของแดดด้วยนะครับ ดูที่การตั้งค่าด้วยนะครับ หลายๆอย่าง เอาละก็ทดสอบให้ดูเท่านี้นะครับ เปิดโหลด 1,900 ครับ ปิดไฟจากแผงเหลือแต่แบตเตอรี่ มีกระแสแบตเตอรี่ 43 แอมป์ครับ เอาละพร้อมจัดส่งคุณลูกค้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผมช่างเอ๋ลำพูนครับ สวัสดีครับ